มื้อนี้ FC พาเข้าหมายใหม่เด้อครับพี่น้องเป็นหมายทางบ้านของใหญ่หรือว่าเขื่อนสีแก้ว น้ำขึ้นใหม่บักสูงเลยครับพี่น้อง จังได้ฮอดแล้วแม่นบ่นี่
เข้าไปในอยู่มัน
เข้าไปข้างในอีกบ่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยครับผม ครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมา เปิดไม้ใหม่อยู่ทางบ้านโคกใหญ่เขื่อนสีแก้วครับพี่น้องมื้อนี้ FC พาเข้าหมายมาเด้อแต่ว่าเพิ่นออกไปก่อนแล้วก็นะหัว ไปลุยกันครับพี่น้องมื้อนี้ หนุ่ม ใส่ล่ะ
ทั้งที่
เห็นบักลายบ่
ครับ
อยู่แจทางไหน
นี่ละเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่แล้ว แต่นี่นะ
เขามาวนแถวนานนั้นมันบ่
ครับแม่นครับแถวนาน
โอ้ พ่อหนุ่มบอกว่า เห็นบักไล่เขามาเล่นในป่าในคูหนึ่งมาสั่นครับพี่น้อง คูบักใหญ่นะมาสั่นหนังหัวไปลัดอยู่ข้างหน้าเรียบร้อย ที่มนเขามาในป่านี่บ่แม่นหยังเด้ครับพี่น้องเพราะว่า น้ำมันท่วมขึ้นสูง ตรงเขื่อนนี่มันบ่มีหม่องจอบ ต้องมาหาน้ำปลาน้ำดงนี่ล่ะ ใช่แล้วนะวะ
มันวนอยู่
มันวนอยู่แถวนี้บ่
แม่นวนไงเลยแต่ไง
ใหญ่เล่นบ่ โอ้ยังได้สิยิงได้มันหกปานนี่
มันออกมาคือ
หอมหอดพุ่นมันบ่
มันมากัดเขี้ยอยู่
ว้
ขวงไงงามงาม
ว้า มาครับพี่น้องเดี๋ยวมานั่ง
จะได้ กินบ่
เดี๋ยวมายืนซ้อมมือน้ำกัน <laughs> ว่าสิได้สัตว์บ่
แต่เล่นก็จะเล่นนะมันใจกินบ้าง
มาแล้วบ่ บ่าวหนุ่มบอกว่ากำลังเข้ามาว่าซั่น บังพุ่มว่าซั่นทางพุ่น กำลังวนเข้ามา เห็นกระลำแล้วเด้อนะวะ
บ่ฟัง
เบิ่งอาการแล้ว หมายมันหกครับพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิสอดออกจั่งใด
คนละตัว
เห็นตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบังหาไหม บัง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  โดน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 พี่น้องโดนโดนเดี๋ยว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 สู่เล่นบ่ สู่เล่นบ่
เข้าดึงเนี่ยเข้าดึงเนี่ย
อย่า
มันหอดไปเหรอ
อยู่ในป่านี่แหละ โอ้โห โอ้มันขาดแล้วบ่ครับพี่น้อง อยู่บ่ ดึงบ่ได้แล้ว ดึงบ่ได้แล้ว พุ่นครับพี่น้อง ข้าอยู่ในพุ่นเด้อ
หุ่นแล้วอยู่ในป่าไปแล้ว
บ่ไม่รู้เลยบ่ อู้ยังอยู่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 
อย่าปล่อยเด้
ยังอยู่ยังอยู่
ปล่อยให้ไปไหนเด้ ดึงไป จะได้ซ้ำบ่
ฮะ ลงไปซ้ำเนี่ย บ่รู้ว่าถือจังใดเด้อ เพราะว่า มันอยู่ใต้น้ำเลิกๆแหม ยิงสาดยิงเพื่อยิงสาดไปเลยแหม
ก็เป็นสัตว์อีก กำลังจะกดบ่ดีจะยิงก่อน แต่เก่าเขาหูเดียวกันเด้
ข้าอยู่กลางหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันเห็นบ่ล่ะปะน่ะ
ว่าวหนุ่มกำลังลงไป เห็นบ่
เสียงคนนี้นั่น
เปียกบ่ เนี่ยอยู่เงาเลยอยู่เงาอยู่เงาบุเลย ข้าจริง
พูดอยู่เคีย
นี่นี่นี่เนี่ยนั่นน่ะเออตรงนั้นแหละ
เห็นบ่
เออดึงได้แล้วดึงได้แล้วดึงได้แล้ว
เอาปล่อยมันเดี๋ยวจะเข้าลงไป
ดึงได้แล้ว เออ อุ้ย หลุดหลุดแล้ว อุ้ยบนาดึงเลย หลุดแล้ว อู้น่าจะลงไปซ้ำเลยเนาะ หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้
โอ้ไปจังไดเนาะไป
เฮ้ยตื่นเต้นกันพี่เลยครับพี่น้อง
โอ้ยอุตส่าห์รุ่นโดน
โอ้ยได้เกียรติบ่ เป็นประมาณนี้แหละผมถึงบ่ค่อยอยากดึง แต่ว่ามันก็หก เพราะว่าสาดเข้าไปเลยไหมครับพี่น้อง สาดเข้าไปเลยแล้วก็บ่รู้ว่ามันถือลักษณะใด
ถือใต้ท้อง
น่าจะถือ
เพราะมันปีนท้องไหม
บ่ คิดว่าสิถือบนอยู่นี่นี่ มาเด้อโอ้ เก็ดก็บ่ได้ครับพี่น้อง ฟ้าวเลย <laughs> ตื่นเต้นกันฟรีเลย
ได้จะนั่งเบิ่งมาบ่
โอ้ย ตัวบ่น้อยแล้วนะหัว
โอ้ใหญ่ล่ะปลาตัวนี้
น่าสิประมาณ6 โลเป็นอย่างต่ำครับพี่น้อง กลืนน้ำลายเอือกเลย นี่มันของอยู่ตรงนี้ เมาหนุ่มกำลังสิลงไปซ้ำแต่ว่าน้ำมันก็เลิกโพด บ่รู้ว่าสิซ้ำแนวใด เฮ้ยสุดท้ายฟ้าวอีหลีครับพี่น้อง คิดในใจไว้แล้วว่ามันจะหลุด โอ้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  ดิ้นเข้ามาครับพี่น้อง
เขามาวะ
ดิ้นเข้ามาดิ้นเข้ามา
ว่าแล้วมันถือท้องหรือยังวะสูตรข่อยยิ่งอยู่เคลื่อนเลยนี่แบบนี้
บ่าวหนุ่มกำลังลงไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้เปียกแล้วเด้อทางพุ่น <laughs> เดี๋ยวนั่งให้กำลังใจอยู่ทางพี่ <laughs> กู ได้ยินแต่เสียงเสด็จบึ้ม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 ขึ้นมาครับพี่น้อง
ก็ว่าแล้วมันสิตายวะ
เห็นมันปีนท้องมันบ่
งาน แบบหมุนหัวเลย หัวหมุนขึ้นเลย
พุ่นเด้อ บ่าวหนุ่มกำลังลงไปครับพี่น้อง
ปลาสิตายแล้ว สิใช้ยังวะ
รอเบิ่งก่อนครับพี่น้องรอเบิ่งก่อน ยังมีหวังอยู่ยังมีหวังอยู่
คือไตแท้ปลาตัวนี้
เพิ่นดิ้นเมื่อกี้นี่เพิ่นดิ้นขึ้นมาครับพี่น้อง ดิ้นบ้าบ้าขึ้นมา ทรงจัง
เสียงกวก
ปลาเสด็จตายแล้วว่าซั่น
ปลามันตายแล้ว
ปลาตายแล้วเขาไปอุ้มเอารถ
ว่ามันใกล้ที่ตายนะแต่ว่ามันยังสิงยังหมุนคอยหมุนเห็นไหม ย่านเข้าไปแล้วมุดมัน
อย่ามันดีดหนีไปทางอื่น
ครับ
มันมาหาข่อยบ่
บ่มันหันหัวทั้งผมเด้อ
หมดจอกไป
ปลากำลังสิตายว่าซั่นครับพี่น้อง เมาหนุ่มเห็นจุดไว้
หมดตั้งตัว
เอ้า เสด็จแล้ว
พี่สูงอยู่พี่ เอาคนละตัว
ฮะ
คนละตัว
นี่เห็นตัวแล้วนี่เอาแม่แม่แม่เอาแม่เอาแม่
เดี๋ยวต้อง
นุ่มนุ่มนังวะ
ถือแล้ว
ถึกแล้วบ่
ถือแล้ว
เอาล่ำแล้วบ่
ตัวเดียวกันบ่
เสียงฟ้าเงียบเสียงฟ้าเงียบปานบ่ได้ยิง
โอ้ยบ่ถือไปหาน้ำมวดคุณน่ะ
อุ้ยมาพี่พ่อ
โอ้บ่ถือบ่ถือ
บ่ถึกบ่เอา
เดี๋ยวปล่อยเลยแต่มันมาหัน
เอา จังได๋ล่ะ
เจ้า
ปลามันตายมันสิเข้าฟังล่ะครับพี่น้อง
ย่างออกก่อนก็ได้
ครับเดี๋ยว
มัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผมเห็นขาวๆแล้ว
ซื้อคนอยู่ ก็เห็น
เดี๋ยวผมเห็นขาวๆแล้ว น่าจะตายแล้ว
หน้าเพิ่นออกกัน
ออกแล้วบ่
เดี๋ยวจะเข้า กำลังที่ออกโอ้ยยิงไก่กับบ่ถือ
ปลาตายแล้วครับพี่น้องนี่
โดนบ่
บ่รู้คือกันแหละมันอยู่ใต้น้ำผมเห็นแต่ขาวๆ <laughs> ดึงมาหมดแล้วโอ้บ่ถึกบ่ถึก
เดี๋ยวผมเข้าไปบ่ได้
โอ้ยบ่ต้องยิงดอกพี่อุ้มเอารถ
ไปกันมาจับเอาเลย
<laughs> ไปอุ้มเอาเลย ปลาตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> พากันตัวกันยิงอยู่นี่ละ
อ้าวปล่อยถือต้นไม้พอดีเลยบาด ตายเอาลูกดอกออกให้ผมเด้อน่ะ
โอ้คักคักคัก เดี๋ยวเบาหนุ่มไปอุ้มเอาเลย
จับเงือกมันนะ
อึบโอ้
สุดยอด
คักเลยเหรอบาดนี้ มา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 ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
เอาลูกดอกไหนก็
มาแม่นแท้แกก็พวกกันนี่
โอ้ยิงบ่เข่ายิงขาดยิงขุยอยู่เพีย
เอาบ่หันคือว่าคนละตัว
เดี๋ยวบ่าวหนุ่มเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง
คนละตัวตัวนึงอยู่คุณ
พี่ขึ้นป่ะพี่ได้ป่ะ
โอ้ย
โอ
เจ๋วเจ๋ว้
ใช่ล่ะ
ว่าแล้วว่ามันสิถือช่วงใส่
โอ้
ถือเขาโยมเลยแล้ว
ว่ามันสิบ่ได้กินโอ้ตัวนี้บ่ต่ำกว่า7 โลแล้วครับพี่น้องแม่นบ่ คิดว่า
น่าจะประมาณนั้นครับ
บ่6กับ7เนาะ สุดยอด เอาฟังเลย หัวจับโชว์ขึ้นเบิ่งเนี่ย
โอ้ มันคือจัง ไล่ไปที่กัน
ซ้ำมือที่เฮา ได้มื้อนั้นบ่
โอ้ย
โอ้ โอ้ยบ่ได้ตายตัวนี้ว่ามันตายแล้ว สุดยอดคือเก่าครับพี่น้อง
เนี่ย
โอ้ คุ้มมาไกลอยู่เนาะ
เจ๋วเจ๋ว สุดยอด
ไป เปลี่ยนแผนครับพี่น้อง ว่าสิพากันออกไปหน้าเขื่อนพุ่นละแถวน้ำโตนเขื่อนพุ่นละเพื่อมีปลามาเล่นน้ำใหม่ ตรงนี้มันหามุมจอบบ่ได้มันหกแล้วก็ ลมแห้งพร้อมครับพี่น้อง ไป ค่อยปลาบ่นี่ <laughs> ว่าไป โอ้ ว่าเป็นบางละจัน โอ้นี่นาเขื่อนครับพี่น้อง มองน้ำโตนลง
ว่า
โอ้ น่าจะเป็นรถที่เจ้ามาตกปลากันเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เต็มเลย
รถลานผมไม่ทันจอดหนัก
โอ้
มันไม่ได้เมียอยู่บ้านนี่
<laughs> ตัวนี้ให้บ่าวหนุ่มเอาไปกินเลยครับพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเป็นคนพ่อ <laughs> ว้า เด้อ6 7ได้แน่นอน <laughs> ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ยิงกันครบแล้วครับพี่น้อง3 คน <laughs> กว่าสิได้พอดียิงถึงจุดมันยิงเข้าต้นคอมันก็เลยตายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมว่าสิ พาเลาะแถว หน้าเขื่อนนี่ครับพี่น้องเพื่อหมานี่จักตัวจักใด ไป ฝนตกมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดอยู่นี่ละตรงนี้เป็นไม้ที่ผมว่าสิพากันมาเบิ่งนี่ล่ะนะหัวมานั่ง <laughs> ซ่อมเบิ่งก่อนแล้ว เป็นไดนะหัว
งานเด่นยังอยู่
เป็นได้คือวะ
จังว่า
<laughs>
ฝนกะลิ้น
เออ
โอ
ฝนก็ล้งบ่เซา พอสินั่งแน่กับฝนก็นำมา
ตายตายตาย
บ่คือดอกเนาะ
บ่คือดอก
บ่คือกับปะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้องสภาพอากาศบ่ได้เป็นใจอยู่ฟ้าบ่ได้เปิดบ่ได้เนาะน้องวะ
แม่น
ถ้ามือฟ้าเพิ่นเปิดก่อนเนาะ
โอ้ย ฝนกะลิ้นห้ำพร้อม
เออ
<laughs>
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ